สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะการจัดเก็บเอกสารแฟ้มนะคะของฝ่ายบัญชีนะคะว่าจัดเก็บแฟ้มแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูอ้ำเลยนะคะ ตามมาตามมาค่ะ ค่ะและนี่คือการจัดเก็บแฟ้มนะคะ ว่าจะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ จะถูกเก็บไว้นะคะ เป็นปีๆนะคะ เมื่อปีหนึ่งจบนะคะ ก็จะต้องเอานำมาเก็บนะคะ ใส่ไว้นะคะ ในชั้นนะคะ เป็นปีๆนะคะ อย่างนี้นะคะ จะถูกแยกไว้นะคะ แล้วก็จะถูกแยกนะคะว่าเป็น อะไรบ้างนะคะ เป็น รายการอะไรบ้างนะคะ เพื่อว่าเวลาค้นหานะคะ ก็จะง่ายนะคะ นะคะ ก็จะเยอะมากนะคะ เพราะว่าจะต้องเก็บไว้หลายปีนะคะ นะคะก็จะเยอะมากนะ อันนี้คือการเก็บเอกสารนะคะ เบื้องต้นนะ นี่นะคะ อ้ำก็นำมาฝากนะคะ เวลาค้นหาเอกสารก็จะง่ายนะคะ เยอะมากเลยนะคะ พอย้อนหลังไปก็เกือบสิบปีเลยนะคะ นี่นะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ นำมาฝากนะคะ วิธีการจัดเรียงแฟ้มนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ อ้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ ก็ ส่วนคลิปหน้านะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะนำอะไรน่ารักน่ารักมาฝากอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ คิดถึงนะคะ คลิปนี้ก็จากลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ